ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเค หลังจากไปฟาร์มค่าหัวมาถึง10 10 <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ค่าหัวเรียบร้อยครบ10เดี๋ยวขอดูก่อน มีอะไรเพิ่มมาไหม หัว ใส่หัวได้ ใช้แล้วอัปเกรด เฮ้ย อัปเกรดได้อยู่นะ อย่างนั้นล็อกอยู่ มันบอกว่ารีเพจ quest 35เลเวล35มันเต็ม30อ่ะ หาง เดี๋ยวหางจะได้เปลี่ยน มันมีเซตของมันอยู่ นี้เซต ไป ปล่อยบอลปะ เฮ้ย ฮันเตอร์ มาวะ มาเว้ย พิฆาตวาน
Sharks can detect odor chromomeres,
เอ้
miles-long scent trails spread by ocean.
ย พิฆาตวานพิฆาตวานเหรอ พิฆาตวานเหรอ มาสู้กับโลมาวะ มาดิอุ้ย โจมตีแรงกันนะ อีกสักหน่อยอีกสักนัดอีกสักนัด ใช้กระสุนยิงเอา
The ocean is a source of life,
อุ้ยสู้หลบทัน
inspiration, and eternal renewal. But mostly it exists to be exploited and commodified by humans.
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ หาอยู่นี่ เฮ้ยบนหัวบนหัว
Humans have seen less than 5% of our oceans.
อุ้ย
There's still plenty of treasure out here for everybody.
เอาเหรอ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 
Yes, it's quite beautiful here.
อีกสักเม็ด
Unfortunately, most sharks can't see color.
อุ้ย มองไม่เห็นมันตอนมาโจมตีว่ะ อุ้ยอันนี้แรงเกิน แรงไปไหม แรงไปไหม โอ้
After years of eating the same meal of frozen herring at Fish Fingers, Casanita just wants her favorite comfort food, raw shark liver.
เรียบร้อ ย นั่นไง
The white and black attack,
เอเปก แหวก พิฆา
the orca.
ตวาน ไหนวะ สัตว์นึกว่าโดนโจมตีแล้ว ไง เอาดี อุ้ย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  นอกน้ำ
For context regarding the scale of an orca, their teeth are the size of bananas.
อุ้ยชัว อุ้ย ทำไมกูโดนเหมือนกูโดนโจมตี2 ตัวเลยวะ
And I mean Cavendish bananas, not those Manzano ones.
เลือดไหลเหรอ อุ้ยซุปอุ้ยซุป40จริงๆด้วย อุ้ยอุ้ย อือหือ อืม เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ขอที่โล่งๆครับ อือหืออือหือ อุ้ยมองไม่ทัน อือหือ ให้โอกาสผมหน่อยเถอะ ให้โอกาสหน่อย เถอะ
The tail can be used for more than mere underwater propulsion.
กินต่อก่อนโอ้จะตุยจะตุย อือหือสะเดยตายตายตาย อือหือเกือบตาย หาเพิ่มเรื่องก่อนเพิ่มเรื่องก่อน
Predator overcomes prey in an impressive display of raw power.
โอ้ เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว อือหือ มิดอะไรตอนนี้วะ หลบทันครับหลบทันอุ้ย กัดกัดมันอุ้ย เดี๋ยวน้ำก่อนกินน้ำก่อน อุ้ย ชอบ อุ้ยชัวโอ้ชัว ช็อตไปก่อนค่อยๆช็อต อืม อืมอืมโอ้โหไอ้เหี้ยสะกิดแล้วเนี่ย อืม อุ้ย
The killer whale will sometimes use the ocean surface to trap its prey.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตาย
Orcas, once the featured attraction at marine mammal parks, now have a new favorite
เรียบร้อย โอ้ ยเหี้ย งุ้ยลืมอัดตอนเข้าบ้าน โอเค อันนี้ก็ลองใส่ skin เต็มอยู่ skin เริ่มต้นจะออกทางไหนวะ บ้านหลังนี้แม่งหาทางออกยากวะ ภารกิจวะ เฮ้ย มาว่ะเฮ้ย
The cetacean assassin, the sperm whale.
Epic Super One <laughs> ไอ้เหี้ย เจอศึกหนักแล้วไง โอเคแดกก่อน
Mako can be blackened, marinated, cooked for soups or stews, even chucked for kebabs and served over spiced ashes.
ซุปเปอร์วานนะครับมาแล้วผม มาแล้วครับ มาแล้ว ครับ อู้หู จะแดกให้ได้ จะแดกให้ได้ใช่ไหม น็อกน้ำไปหนึ่งดอกน็อกน้ำอีกรอบหนึ่ง อีกสักรอบ เหี้ยฉลาม เสือกเยอะวะ ตัวเสือกเยอะ เอา เอานอเอานอ อืม อืมโอ้โหเขาลงน้ำลึกลงเขียนน้ำลึกดีกว่า เก็บ skill point ก่อน เก็บ stack ก่อน อย่าถึกว่ะ มาแล้วครับมาแล้ว อุ้ย อุ้ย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 มาแล้วเหมือนกันครับ อืมอืม อืม เรียบร้อย
Back in the good old days, the world practically ran on sperm whale oil. Now we can only watch them from afar, dreaming of tapping their skulls for all that sweet spermaceti.
เฮ้ยอย่าไปกวนมันดีกว่าไอ้สัตว์ ฉลามมัน ฉลามขาวก็ได้ เรียบร้อย มา ไอพ่อลูกก็ป่ะใช่ไหม พ่อลูก เฮ้ยเรือลำใหม่ว่ะ
Pete has a new boat, and from the looks of it,
เพราะฉะนั้น เขาได้
there are several features probably not legal for civilian use.
ถอยเรือลำใหม่ มาเพื่อจัดการฉลามโดยเฉพาะ จากนั้นเขาจะใช้มันจัดการ ตอร์ปิโดไอ้เหี้ย
So you found me.
สารคดี โอเครู้ไหมฉันทำ อะไร
So what?
รู้ไหมทำไปเพื่ออะไร
Pete, I don't know what all this is, but you're scaring us.
เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเราใช้ลูก นี้
What you gotta be scared about?
มึงตอบได้หรอ
You a shark?
ฮะเพราะฉลามแล้ว ไง
Pete, I don't want to, but I think we need to get the police, maybe the Coast Guard involved.
เราจะแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลยนะ
You think I'm crazy?
มึงจะแจ้งไปทำไม
No, I'm the most sane man you ever seen.
เรื่องนี้ มันแค่ง่ายเองถ้ากูเช็คอันนี้อันเดียว แต่มีบางอย่าง
I didn't give you easy. But when
และมีฉลามบางตัวที่มันคุยกับฉันว่าทุก
some shark take everything I got, I give her the same chance she gave my boy.
อย่าง ฉันจะแก้แค้นให้
None!
Now get
ลูกชาย ฉัน
the f off my boat
แล้วรู้จะเกิด ที่อะไรกูจะฆ่ามันให้ได้
before I kill you too. The f I say!
และไม่ต้องพูด ตายแว่นตายแล้ว นักข่าวตายแล้ว
Hope you got a hunger on!
แล้วไม่ต้องมายุ่ง กู
We serving shark at the fair tonight!
จะไปล่าฉลาม ล่ามันให้ได้ โอ้ย มา วะ
Pete has built an impressive battleship. But will it be enough to endure the prehistoric might of a mega shark?
มาวะ อยู่นั่นใช่ไหม Mega Shark vs PG 522 บุยจะจบแล้วใช่ไหมเนี่ย ออกมานอกเขตได้ไหม โอ้โถเอ้ยมีบาเรีย มาวะ อ๋อ กดไม่ได้ต้องใช้ skill นั่นไง
Hello there, Curly.
ฉันบอกแกแล้ว
You can see, I came prepared today.
วันนี้แหละคือวันตายของแก
I'm gonna fix it up real purty.
อุ้ย จัดการยากกว่าที่คิดว่ะ หาอะไรกินก่อน เติมเลยก่อน มาพอดีเลย ขอบคุณครับ
This boat's coming up.
เฮ้ย
Bet you didn't think I had torpedoes.
ไหนวะ
Got you right in my sights.
กัดไม่โดน สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย เออ สักที ไอสัตว์เอ้ย เป็นชั่วโมงเลยสัตว์ หาวิธี อ้าว อ้าวอ้าวแดกตัวใช่ไหมแดกขา
You the
ตายเหอะไอ สัตว์
thing I do.
ตายเหอะ โอ้โห ยังเลี้ยงอยู่เหรอ
Laissez le bon temps rouler.
แดกระเบิดกูหน่อยไหม ไม่รอด
I suppose there's a lesson to be gleaned here.
สปอร์ต นั้น ทำเพื่อ
Something about how the increasing commodification of the natural world has placed humans
การศึกษาและมีบางอย่างเกี่ยว กับ จบแล้ว
on a collision course with an environmental apocalypse.
แล้วจากนั้นการล้างแค้นของ เราก็เลยก็จบลง แต่
But this is a basic cable show where people tune in to watch sharks kill people and people kill sharks.
บางทีก็จะมีโชว์บาง อย่างนะที่หลายคนนั้น ต่างพูดถึงว่าฉลามนั้นฆ่า
So until next fishing season, this is Man.
หลายคนเพื่อ แล้วก็ หลายคนก็ฆ่ามันเพื่ออะไรเหรอ เพราะมันคือ monster ในทะเลหรือเปล่า อันนี้ภาคแบบนรกเลย จบว่ะ จบแล้ว ยอดโปรเจกต์ ถ้าสมมุติคลิปนี้ลงไปก็น่าจะอีก หลายนาทีอยู่นะ ก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับ Maneater จบแล้ว สำหรับโปรเจกต์น่าจะเป็นอะไร ก็ติดตามกันนะฮะสำหรับโปรเจกต์นี้ กินข้าวไปแล้วจุ๊บๆ มา เย็บ